สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามารู้จักกับไม้ผลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าเซียนท้อหรือว่ามอนไข่ มีชื่อเรียกหลายอย่างค่ะ ที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นดอกของมอนไข่นะคะ พอดอกบานแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นผลนะคะ อันนี้คือผลตอนเล็กๆนะคะ
เนี่ยใบด่างอ่ะ นี่ก็มี
มอนไข่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง จะมีใบบางเป็นมันที่ผิวด้านบนนะคะ มีรูปเรียวแหลม จะมีดอกสีครีม มีกลิ่นหอม ผลมีรูปร่างคล้ายหัวใจ จะมีทั้งชนิดกลมป้อมและก็ยาวรี เมื่อผลแก่แล้วจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือจะเรียกว่ามอนไข่ ชาวจังหวัดราชบุรีเรียกว่าท้อพื้นบ้าน ชาวปราจีนบุรีก็จะเรียกว่าท้อเขมรนะคะ ส่วนชาวเพชรบูรณ์จะเรียกว่าทิสต้า และในแถบภาคกลางเรียกว่าเซียนท้อ หรือว่ามอนไข่ ละมุดอินเดีย ส่วนต้นที่เห็นนี้นะคะ คือว่าคุณแม่เขาไปเที่ยวจังหวัดชุมพรค่ะ แล้วเขาก็ไปเห็นมา ก็เลยเก็บ เอาเมล็ดมาเพาะพันธุ์ปลูกที่บ้านนะคะ ปลูกได้หลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้มีหลายต้นมาก แล้วก็ได้ ออกผลตลอดปี เนื้อของผลจะมีสีเหลืองฟูและก็เหนียวเล็กน้อย รสจะไม่หวานมาก ต้นมอนไข่เนี่ยจะปลูกได้ดีในประเทศเขตร้อน แต่ดินจะต้องมีการระบายน้ำได้ดี หากปลูกบนที่สูงอากาศก็จะหนาวเย็น เก็บเกี่ยวผลได้ระหว่างเดือนธันวาไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าปลูกในที่ราบจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน การขยายพันธุ์ก็จะทำได้ทั้งใช้เมล็ดและก็กิ่งตอนนะคะ ผลตลอดปีอย่างที่เห็นนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีต้องให้สุกคาต้นค่ะ แต่ถ้าเราเก็บมาแล้วมันยังไม่สุกเนี่ย เอามาทานนะคะ มันก็จะมีรสฝาดๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้เหลืองจัดๆนะคะ แล้วก็ สุกคาต้นแล้วถึงจะเก็บมารับประทานได้ แต่ละปีเขาก็จะออกดอกแล้วก็ออกผลวนเวียนสลับกันไปตลอดทั้งปี เดี๋ยวก็ออกดอก เดี๋ยวก็ ออกผลนะคะ เวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกเยอะมาก นับว่าเป็นผลไม้ที่ ทานยากเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับอะโวคาโดอะค่ะ ถ้าเราเก็บลูกมาแล้วเราเอามาบ่ม ถ้ามันไม่สุกมันก็จะฝาดนะคะ แต่ถ้าเราเป็นสุกคาต้นแบบนี้ค่ะ จะเห็นเนื้อเหลืองๆฟูๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสุกคาต้นนะคะ ส่วนราคานะคะ ก็จะอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 50 บาทถึง 100 บาทนะคะ ค่ะเพื่อนๆลองหามาทานกันนะคะ นอกจากเป็นผลไม้ทานสดๆแล้วนะคะ ม่อนไข่หรือว่าเซียนท้อก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ช่วยในเรื่องของการ รักษาเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็มีประโยชน์อีกมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Ausanee Channel แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ